คุณครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องสดๆใหม่ๆเลยสวัสดีครับ นี่ ต้องพรมน้ำกันหน่อยจำแม่ค้าได้เลยเนี่ยแม่ค้าสวยๆขอบคุณครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณวันนี้ ยุทธพงศ์พาทุกท่านมาดูนะโอ้โหแย่งกันเลยนี่ขายปีกหรือส่งจ้ะแม่
ค่ะขายถุงก็ขายค่ะ
ปีก พี่น้องยิ่งเข้ามาเยอะ นะครับ ปีกสี่สิบ ปีกสี่นี้เดินสายเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้พาทุกท่านเดินทางมาที่วัดศรีเมืองนะครับจังหวัดจันทบุรีมาดูราคาทุเรียนทุเรียนเงาะนะครับที่ตลาด ศรีเมืองนะจะหลงศรีเมืองอยู่เรื่อยเลยนะวันนี้เดินทางเข้ามาดูเนี่ยนะครับตากล้องตามมาก่อนนะครับเงาะเริ่มเข้ามาแล้วนี้ส่งอยู่เท่าไหร่ไม่รู้เงาะ เงาะส่งอยู่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยสวยๆเลยลูกสวยๆเนี่ยเพิ่งมาใหม่จากสวนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนฝั่งโน้น ทุเรียนเนี่ยก็เพิ่งเข้ามานะครับทุเรียนเพิ่งเข้ามาโอ้รถไหลรถไหล <laughs> สวัสดีทุกท่านครับวัดศรีเมืองวันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเต็มไปด้วยร้านทุเรียนนะครับเริ่มทยอยเข้ามานะครับฝั่งโน้นทั้งสองฝั่งนี่มาดูนี่นะครับตากล้องตามมาเลย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับที่นี่ มาสืบราคานะครับมาเช็คราคา ทุเรียน ที่ชาวสวนนำขึ้นมาขายให้กับ พ่อค้าแม่ค้านะครับที่จะนำไปขายต่อนู่นเห็นไหมครับกำลังขนลง นี่ทุเรียนก็กำลังเข้ามาต่อแถวเข้ามาอีกเยอะเลยตากล้องลองส่องไปตรงนู้นครับ ต่อแถวเข้ามาอีกเพียบบนหลังรถมีทุเรียนทั้งนั้นนะครับ อ่ะตรงบริเวณตรงนี้ก็เริ่มเห็นมีเริ่มเห็นมีนี่ละมีรถเข้ามาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากสวนเลยใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ขายเท่าไหร่วันนี้ ร้อยยี่นะ ร้อยยี่นะครับ ท้ายรถนี่ร้อยยี่สิบบาท โอเคตากล้องตากล้องจะถือหรือให้ให้ผมถือให้มาเดี๋ยวผมถือให้ดีกว่าตากล้องไม่ต้องถือเดี๋ยวผมถือเองนะครับเดี๋ยวเดินดูเดินดูท้ายรถก่อน เดินดูมุมท้ายรถก่อน เนี่ย มีทั้งเงาะนะครับมีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนเลยนะครับ วัดศรีเมืองวันนี้ คึกคักเลยสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับทุเรียนขายยังไงครับวันนี้
อันนี้หมอนครับร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบนะ ร้อยสี่สิบนี่ ส่งหรือปีกครับ
ปีกด้วยของด้วยนะครับ
ปีกด้วยราคาเดียวกันนะร้อยสี่สิบเลยง่ายๆเลยนะครับอ่าโอ้ยวันนี้เริ่มเยอะเนี่ยนี่มาแล้วอันนี้สละ สุมาลีนะครับเริ่มเข้ามาเริ่มเห็นแล้วนี่เช่นเดียวกับทุเรียนเนี่ยมานี่ขอบคุณนะครับผม yutthapong Chanal นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน
ครับผมนี่นี่หมอนทองครับออกจากออกข่าวหน่อย
อ่าออกข่าวนี่
นี่
โอเคขอบคุณนะครับ
ที่นี่วัดศรีนะครับ
วัดศรีเนาะ
ห้ากิโลคะเนี่ย ตะกร้าสองโลครึ่ง
มังคุดขายยังไงอ่ะ
ออกมาเอานะครับ
เอาแล้วเหรอ ที่นี่ราคาเท่าไหร่มังคุด
ที่นี่ก็อยู่ที่สี่สิบห้าห้าสิบ
สี่สิบห้าห้าสิบเนาะ อันนี้เป็นเงาะสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ที่นี่สามโล ก็เหลือ
เงาะสดๆใหม่ๆ
สุกปิ้งสุกปิ้ง
เหลือยี่สิบเอ็ดโลครึ่ง
วันนี้เข้ามาเข้ามาดูโอเคเดี๋ยวผมพาเดินดู
ยี่สิบเอ็ดโลครึ่ง
พาเดินดูตรงนู้นก่อน
เอายี่สิบสามโลครึ่ง
เริ่มเข้ามาแล้วของ ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับลุงครับอันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ย
นกหยิบนะ
นกหยิบนะส่งอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ส่งร้อยสิบเองนะ
ร้อยสิบนะร้อยสิบเลยเอามาจากสวนเองเลย
ครับผม ตัวตัวเองเลยครับ
ครับผมครับค้าขายร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับ
ไป เดินไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวผมพาดูวันนี้ พาดูวันนี้นะครับ วัดศรีเมืองของมาแล้ว วัดศรีเมืองของมาแล้วเนี่ย เยอะเลย แม่สวัสดีครับโอ้ยเพิ่งเห็น ลองกองลองกองแม่ส่งเท่าไหร่เนี่ย
สามสามห้าค่ะ
กัดสามสิบห้าเนาะ เอามาจากสวน <laughs> ขอบคุณครับค้าขายร่ำรวย นะครับกะช้าสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ ไป วันนี้แอดมิน เดินทางเข้ามาโอ้ยสวัสดีครับกำลังสวยเลยอันนี้ส่งอยู่เท่าไหร่ครับมังคุด
อ่าอันนี้ส่งอยู่ที่สามสิบหกบาทค่ะถ้าซื้อปลีกถ้าซื้อปลีกก็ห้าสิบค่ะ
สามสิบ ห้าสิบเนาะนี่เจ้าเจ้าของเจ้าของเลยเจ้าของสวนเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เจ้าของสวนค่ะ แต่ว่ารับซื้อในแบบสวนแถวบ้านจ้ะ
อ๋อรับมาขายที่นี่นะครับวัดศรีเมืองเลย
ใช่ค่ะวัดศรีเมืองค่ะ
มีทุกวันไหมครับตรงนี้
มีทุกวันค่ะที่นี่ช่วงนี้ค่ะ
ช่วงนี้นะเริ่ม เริ่มแต่วันนี้เลยเนาะ
เริ่มมันเริ่มตั้งแต่สงกรานต์แล้วนะพี่
เริ่มแล้วนะ
ใช่แล้วก็ขายดี แล้วก็ที่นี่ก็ขายราคาแบบว่าย่อมเยาวราคาส่งค่ะ
ครับ
มีปลีกมีส่งใครอยากมารับก็มารับได้นะคะที่นี่ค่ะ
ได้ครับผมกลัวมาไม่เจอมีเบอร์โทรไหมครับเผื่ออยากจะโทรไปหาสั่งไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อได้ค่ะศูนย์หกห้าหกเก้าแปดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งค่ะเนาะ
ครับผมขอบคุณครับนะครับอ่าขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ
จ้า จ้าถ่ายรูปด้วยดิ เผื่อได้ไป
อ่านี่ครับ
เซลฟี่กับเขามั่ง
ผมอยู่ที่วัดศรีเมืองพี่นานานะครับที่นี่ อ่ะ
แต่นี่ที่นี่รถนะเธอถ่ายรูปไปหน่อย นะถ่ายรูปน้ำบ้าเนี่ย
ครับนี่ <laughs>
ถ่ายรูปกันนะคะ ช่องเจ็ดช่องเจ็ดถ่ายมาแล้วเด้ช่องเจ็ดอ่ะ
อ๋อออกช่องเจ็ดมาแล้วนะครับ
จ้ะ
ครับขอบคุณนะครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
พาไปดูพาไปดูก่อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆพากไปวันนี้เนี่ย วันนี้จะเห็นได้ว่า ทุเรียนก็เริ่มเข้ามาที่วัดศรีเมืองเขาบอกว่าเริ่มส่งตั้งแต่สงกรานต์แล้วนะครับผมเองเพิ่งเพิ่งเดินทางเข้ามาที่นี่นะครับ ดูบรรยากาศไปเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูราคาก่อน ราคาวันนี้จะแม่ส่งเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสามสิบเนาะหมอนทองนะครับหมอนทองร้อยสามสิบนะครับ ที่นี่เขาส่งกันราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ป่ามาขายวันนี้ป่าขายร้อยสามสิบ
ขายร้อยสามสิบนะ
ขายร้อยสามแล้วแต่ใครขายแพงขาย
ยกอย่างเดียวเลย ครับผมอ่ะขอให้ขายหมดนะครับวันนี้ครับผมครับ ขอให้ขายหมดค้าขายร่ำรวยนะครับ ดูเนื้อดิ สวัสดีครับ
ห้าบาทครับ
เนื้อสวยจังเลย นี่เนื้อทุเรียนพันธุ์อะไรเอ่ย
เบญจพรรณค่ะ
เบญจพรรณเนาะโอ้โหเนื้อสวยเลยแก่ดีมากขอให้ขายหมดนะครับ ไป เดินทางไปเดินทางไปต่อนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยมีหลายสายพันธุ์เลยครับเบญจเบญจพรรณเอ่อกระดุมนกกระจิบ แล้วก็รวมไปถึง หมอนทองเนาะแล้วก็ที่เห็นเข้ามาใหม่ก็จะเป็นสุมาลี นะเป็นสุมาลีเป็นมังคุดนะครับเริ่มมีเงาะเข้ามาให้เห็นแล้วสวัสดีครับ โอ้เต็มรถเลยคันนี้ เพิ่งเข้ามานะครับก็ยังขายไม่หมด วันนี้แอดมินนะครับฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมให้เดินทาง มาทำ คลิปให้กับทุกท่านได้ดูเรื่อยๆสวัสดีครับ ร้อนไหมครับวันนี้
อากาศร้อนมากครับ
ร้อนมากเนาะ
ครับผม
ป๋าส่งอยู่เท่าไหร่วันนี้
ถ้าส่งก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนาะอันนี้อันนี้ชะนีเนาะชะนีเจ็ดสิบ
ครับชะนีครับชะนี ครับ ครับ
เริ่มต้นที่เจ็ดสิบเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับนี่ร้านยาวหรือว่าอยู่ในโซนนี้
ก็ยาวไปก็ มีครับมีชะนีมีพันรถกระติก
อ๋อเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ่ะ โอเค เนี่ยเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ ราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทสวัสดีครับ
ห้าสิบห้า
อ๋อร้านนี้สวัสดีจ้าอ่ะรับมามาขายของ
ห้าสิบห้าบาทมา
ห้าสิบห้าบาท
อันนี้ช่องอะไรเนี่ยชะนี
ชะนีเหรอ yutthapong Chanal นะครับ
ชะนีห้าสิบห้าบาทดูเนื้อไหม
ไม่เป็นไรวันนี้ดูเยอะแล้ว
จะกินไหม
ไม่เป็นไรจ้ะไม่ไหวเลยวันนี้ชิม
ตกไซส์ตกไซส์อยู่ที่หกห้าค่ะ
ตกไซส์หกห้าเนาะแล้วก็มี
ตำหนิเบอร์ดอกห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าเบอร์ดอกตำหนิเนาะชะนี วันนี้ชิมไม่ไหวแล้ว
ไม่ชิมหรอ
ไม่ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ขอบคุณนะครับครับ
กินนี่ค่ะ ให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อไหมให้ดูเนื้อ
อ๋อมาดูเนื้อดูเนื้อให้นะครับ
หมอน อ่าให้ดูเนื้อ
ดูเนื้ออ่ะ
อันนี้เนื้อ
นี่หมอนเนาะ
ไอ้ชะนี
อ๋อชะนี
เอาชิมไปเถอะไหน
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ น้ำตาลจะขึ้น <laughs> ขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยกันนะครับเริ่มต้นร้านนี้เริ่มต้นที่ห้าสิบห้า
ๆห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าหกสิบ
มาได้เลยจ้ะ
อ่ะมาได้เลยครับมีทุกวันนะครับ
มีทุกวัน
นี่จำแม่ค้าได้เลยเนี่ยแม่ค้าสวยๆ
ได้เลยแม่
ขอบคุณครับ
รูปร่างแบบนี้มาได้เลย
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ๋อนี่ดูบรรยากาศสวัสดีจ้าสวัสดีครับค้าขายร่ำรวยนะครับ อ่าเดินทางดูเดินดูทุเรียนก่อน เดินดูทีละแถบเพราะว่าทุเรียนเยอะมากวันนี้สวัสดีครับร้อนไหมป๋า
ร้อนนิดหน่อยแต่สู้
แต่สู้นะสู้ๆครับอันนี้ขายอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ขายอยู่แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทเนาะ
นกจิบ
นกจิบเนาะโอ้ยขอให้ขายหมดนะครับวันนี้ครับครับ นี่ ไปเดินดูโอ้ยนี่เป็นคันรถเลยสวัสดีครับอันนี้ชะนีหรืออะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับผม
หมอนทองนะโอ้ยหมอนหมอนส่งอยู่เท่าไหร่ครับ
เบอร์นี้เป็นเบอร์รวมนะครับ
เบอร์รวมนะ เก้าสิบบาทเนาะ อ๋อตำหนิรวมเก้าสิบบาทนี่อยู่ในนะครับเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยวันนี้ของเต็มอัตรายิ่งยิ่งค่ำคนก็ยิ่งเยอะนะครับนะ
ใช่ครับผม
ยิ่งค่ำคนก็ยิ่งเยอะนะครับวันนี้เริ่มเริ่มเห็นแล้วเขาบอกว่าเริ่มแต่สงกรานต์แล้วนะครับแต่แอดเพิ่งมีเวลาเดินทางมาให้วันนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจอุ้ยมะไฟเพิ่งเห็นร้านแรกเดี๋ยวดูดูให้เขาขายยังไงนะครับ เพิ่งเห็นวันนี้ สวัสดีจ้าอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับแอบอยู่แอดก็ยังเข้ามาดูนะครับอันอันนี้ขายยังไงจ้ะแม่
อันนั้นส่งสามสิบจ้ะ
สามสิบทั้งหมดเลยเหรอครับ
ตรงจ้ะตรงจ้ะ
อ๋อมาไฟนะครับส่งอยู่ที่สามสิบขอให้ขายหมดขายดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้ครับผมขายในวัดเนี่ยอวยพรกันในวัดเลยขอบคุณนะครับมา นี่แหละนะครับ ขนาดแอบอยู่เราก็ยังแอบเข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลบแดดหลบแดดพี่ เดินทางดูนะครับวันนี้ ยุทธพงศ์พาทุกท่านมาดูนะ ตัดขั้วสวัสดีครับอันนี้ส่งอยู่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ครับ อันนี้ส่งอยู่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเนาะทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อเจ้านี้ร้อยสามสิบนะครับอ่าลองดูนะครับวันนี้เดินทางเข้ามาขอบคุณครับ เดินทางเข้ามาดูเนี่ยมังคุด มังคุดมังคุดร้านนี้ส่งเท่าไหร่ สวัสดีครับมังคุดส่งเท่าไหร่เฮีย
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเนาะขั้นต่ำกิโลขึ้นนะครับ
สิบโล
สิบโลขึ้นก็ขายแล้วเนาะอันนี้ขายหมดเลย นะร้อยร้อยอ่าสามสิบ สามสิบนะครับสิบโลขึ้นอ่ะนะครับเริ่มมีให้เห็นเดี๋ยวไปดูเงาะให้อีกขอบคุณนะครับขอให้ขายหมดในวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศ อ่าทุเรียนก็ขาย
อันนี้ตกไซส์ค่ะ
ตกไซส์ตกไซส์ของแม่เท่าไหร่
ขอตกไซส์ร้อยสามสิบจ้า
ร้อยสามสิบนะครับ
เนื้อดีเกรดเอเลยจ้ะ
เนื้อดีเกรดเอเลย โอ้นี่ให้ดูเนื้อนี่
สวย
อ่า เนื้อสวยๆขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยกันครับ มา นี่เดี๋ยวออกไปดูข้างหน้าก่อนไปดูข้างหน้านะครับแอดมินแอดมินให้ดูเต็มๆเลยวันนี้ เยอะเนาะของเยอะเลยเข้ามาเยอะเลย สวัสดีครับแม่โอ้ยสวัสดีร้านนี้อยู่หัวมุมประจำเลยขอบคุณครับ
อยู่แต่ตรงนี้แหละ
เยอะไหมครับวันนี้ได้มาเยอะไหม
ไม่เยอะวันนี้พันกว่า
ตันกว่า
เป็นเนื้อหมอน
เนื้อหมอนเนาะ
แล้วมันตากแดดแล้วมันเนื้อมันขาวแล้ว
เนื้อมันขาวหน่อยโดนแดดก็จะด้านๆหน่อยแต่ว่าแก่หมดนะครับ
ใช่
ส่งอยู่เท่าไหร่ครับแม่ตรงนี้
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะเริ่มต้นเจ็ดสิบบาทนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเอาเยอะหน่อยก็ลดได้
อ่า ลดได้อีกเนาะ อ่ะค้าขายร่ำรวยกันนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อยนะครับวันนี้จะเห็นไหมแม้แต่รถแต่ นี่ยังมาเอากันเลย เดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับวันนี้ดูเต็มๆเลยไม่ตัดเลยนะครับดูเต็มๆเลย สวัสดีครับดูกันเต็มๆไปเลย เนี่ย จริงๆอ่ะเยอะนะครับจะไปสัมภาษณ์ไม่หมดเนี่ย ร้านลุงจอร์ดก็อยู่ มังคุดเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวแวะวะแวะทักทายลุงกันด้วยครับลุงจอร์ด นี่มังคุดโอ้โหแย่งกันเลยนี่ขายปีกหรือส่งจ้ะแม่
ค่ะขายส่งก็ขายค่ะ
ปีกเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สี่สี่
ปีกสี่สิบส่ง
ส่งสามสิบเจ็ดจ้า
สามสิบเจ็ด ทั้งปีกทั้งส่งอ่ะมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแวะดูขอบคุณนะครับ ไป สบายจังเลยร้านนี้สวัสดีนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูสองฝั่งก่อนเอ้ป้าที่เคยทักทายกันนะครับไม่เจอเลย ไม่เจอกันวันนี้วันแรกนะครับที่ผมเดินทางมา ค้าส่งทุเรียนนะครับที่นี่เป็นพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเอาเข้ามาขาย ดูให้ดูว่าตอนนี้ของเยอะแล้ว ของเยอะแล้วโอเคสุกพร้อมขายตรงนั้นมีสุกพร้อมขายด้วย ถ้าสุกพร้อมขายเขาขายเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูให้นะครับเดี๋ยวแอดเดินเข้าไปถามให้ อยากรู้อะไรนะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมถามให้เลย คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผม มีโอกาสเข้าไปอีกเดี๋ยวถามให้หรืออยากให้ไปที่ไหนบอกได้เลยนะครับ สุกพร้อมขายอยู่ที่หกสิบห้าบาท นี่ อ่าเข้ามาดูให้แล้วสุกพร้อมขายนะครับที่วัดศรีเมืองโอ้แอดวันนี้เป็นอะไรนะครับกินทุเรียนเข้าไปเยอะรู้สึก หลงวันหลงคืนจำผิดจำถูกนะครับ ฝากเข้าไปดูข้างในหน่อยแล้วเดี๋ยวไปถามลุงจอร์จนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดนะ แอดพยายามจะทำให้ถูกใจทุกคนแต่ว่า ถ้าไม่ถูกใจบ้างก็ต้อง <laughs> ขอโทษขออภัยพี่ๆนาๆนะครับ มาดูกัน ยิ่งเย็น พี่น้องยิ่งเข้ามาเยอะ นะครับ ปีกสี่สิบ ปีกสี่สิบส่งสามสิบเจ็ดนะครับนี่คือมังคุดที่ วัดศรีเมืองนะเดี๋ยวไปดูสวัสดีคุณลุงจอร์ดหน่อยแล้วก็ จะดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจหากไม่มีก็จะ ปิดคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูที่นู่นอีกที่หนึ่ง ว่าวันนี้เดินสายเลย ก็เอาเป็นว่าเริ่มต้นนะครับชะนีสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับลุงอ๋อสวัสดีครับลุงจำได้แล้ว คุ้นหน้าแล้วที่ขายอยู่ตรงโน้นนะ
ได้ปีที่แล้วน้องก็มา
อืมเป็นไงบ้างครับลุงวันนี้ขายดีไหมช่วงนี้
ตอนนี้ยังอืดๆ
ยังยังอืดๆอยู่นะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอให้ขายดิบขายดีนะครับเฮงๆรวยๆ
ไปไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆทุเรียนมันจัดเกินปีนี้
ครับ สู้ๆ ครับ อ๋อ
อ่ะก็เกิน
ลุงก็ยังอยู่
อยู่
เลยโอเคครับผมค้าขายร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแม่ครับ ลุงจ๊อด จุดจุดไฟแล้วลุงจ๊อดจ๊อดสวัสดีจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับยังแข็งแรงเหมือนเดิมยังนั่งอยู่ที่นี่ที่เดิมนะครับนี่ดูลุงจ๊อด แข็งไม่ค่อยแรงเนาะ ขายดียังวันนี้
นะ
ขายดีไหมวันนี้
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะครับเนาะ
เรื่อยๆครับ
ยังแข็งแรงเหมือนเดิม แวะมาทักทายของยังไม่เยอะเท่าไหร่นะป่ะ
ครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีเรื่อยๆอยู่
ราคาพอมีเหลืออยู่ราคาพอประมาณ ไม่สูงไม่ต่ำ
วัน วันนี้เริ่มมีแล้วตรงนี้
ครับ
เริ่มมีมาวางแล้ว รถก็เริ่มเข้ามา
ครับ
ของเริ่มมาเมื่อไหร่ครับป๋า
ของมามามาสักประมาณ ประมาณอาทิตย์อะ
ประมาณอาทิตย์แล้วเนาะ อาทิตย์หน้าคงจะเยอะกว่านี้เรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลุงนะครับเฮงๆรวยๆโอเคขอบคุณครับ ไป เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับใครที่มาตอนนี้ก็เข้ามาเลย มีแล้วของ เงาะ มังคุดนี่เข้ามาสดๆใหม่ๆเลยเนี่ย เข้ามาสดๆใหม่ๆเลยสวัสดีครับ นี่ ต้องพรมน้ำกันหน่อย สวัสดีครับ อ่ะ
หมอนที่โอเคมาแล้วเรื่องหมอน ไม่หมอนเรื่องช่วยโอเคมาแล้วหรือว่าผมกลัวช้ำแดงกับเออข้างใน เนี่ย
อ่านะครับก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเดินทางแล้วนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับผมจะเดินทางต่อแล้วขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยนะครับสวัสดีนะครับผม